มาแล้ว น่าจะเป็นเมืองสวรรค์ของใครบางคนแต่ เชื่อว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว สวย แต่หนาว สวยแต่หนาว หนาวแห้ง มันกำลังหนาวจัดๆแล้วมันก็สิหิมะเกาะ เต็มที่กับต้นไม้ แต่ถ้าเกิดว่า สักพักนึงก็เดี๋ยวก็ละลาย เป็นเมืองสวรรค์ของใครบางคน และเป็นเมืองที่อ่าใครบางคนที่แบบใฝ่ฝันอยากสิมา สัมผัสหิมะสัมผัสความหนาวสัมผัสความงาม โอ้ยแฮงสูงแฮงหนาวเด้อ หนาวอยู่ดีเด้ เอ้าอีหยังนี่ อีหนาว <laughs> หนาวจะออกมาเฮ็ดอีหยัง